สวัสดีค่ะ นิตามาแล้วค่ะ วันนี้กับอีกวันดีๆอีกวันนึงนะคะ นิตายังอยู่กับการเช็คจิตตั้งต้นของตัวเองค่ะ วันนี้ถ้าคุณยังไม่พร้อมแล้วบอกตัวเองว่า เฮ้ย รออีกวันก็ได้นะ ฉันค่อยออกหน้ากล้อง รออีกวันก็ได้นะ ฉันจะออกกำลังกาย รออีกวันนึงก็ได้นะ ฉันค่อยหาสิ่งใหม่ๆใส่ตัวเอง วันนี้คุณพลาดแล้วค่ะ ความเพอร์เฟกต์ ความ พร้อมมันไม่มีอยู่จริงค่ะ วันนี้ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิต แค่ลงมือทำค่ะ แค่เปลี่ยนความคิดของคุณแล้วลงมือทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำ ทำในสิ่งที่คุณ เฮ้ย มันเป็นไปได้วะ ทุกอย่างมันเป็นไปได้สำหรับฉัน แค่นี้จิตตั้งต้นของคุณก็พาไปสิ่งที่ดีๆ พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆแล้วค่ะ วันนี้ โลกบน บนโลกใบนี้นะคะ มีสองทางเสมอค่ะ ไม่ว่าคุณจะคิดบวกหรือคิดลบ หรือว่าคุณจะรู้สึกว่ามันแย่ หรือว่ามันดีกับชีวิต มันขึ้นอยู่กับความรู้สึกและความคิดของคุณนั่นเองค่ะ วันนี้ถ้าคุณสามารถอยู่ บนโลกใบนี้ด้วยความสุข อยู่กับความทุกข์ได้ ไม่ใช่ จมปักอยู่กับความทุกข์นะคะ แต่มองความทุกข์หรือว่าปัญหาหรือว่าอุปสรรคต่างๆ เป็นสิ่งที่คุณจะต้องสามารถข้ามผ่านมันไปได้ วันนี้ความสุขของคุณมันอยู่ใกล้แค่เอื้อมค่ะ แค่คุณลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง แค่นิดเดียว แค่องศาเดียว โลกใบนี้สำหรับคุณมันก็จะเปลี่ยนไปแล้วค่ะ ในตาเป็นกำลังใจให้สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอะไรยังไง ลองเริ่มต้นที่ตัวเองก่อนค่ะ ลุกขึ้นมาเปลี่ยนตัวเอง ลุกขึ้นมาเปลี่ยนความคิด ลุกขึ้นมาใส่ใจดูแลรักตัวเองวันนี้ค่ะ แล้วคุณจะเจอสิ่งที่ปาฏิหาริย์แห่งชีวิตแน่ๆค่ะ ไปกันแล้ววันนี้ แล้วเจอกันในเดย์ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ